ลัคนาราศีกุมประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
อวตาร เครื่องประดับที่ใส่ใจทุกรายละเอียด นำเข้าพิธีพุทธาภิเษกทุกชิ้น ดีไซน์สวยทันสมัย match ได้ทุกลุค เข้าได้ทุกโอกาส สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่อวตารไทยแลนด์ได้ทุกช่องทาง
การงานของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ อยู่ในจุดที่ผ่านพ้นในเรื่องของความเบื่อหน่ายในเรื่องการงานนะคะ มีความเซ็งเพราะงานมันไม่ค่อยเดินหน้านะคะ ไม่ค่อยคืบหน้านะคะ ในเดือนนี้มีโอกาสที่การงานจะคืบหน้าแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่ดาวการงานของคุณนั่นก็คือดาวอังคารนะคะ มันได้ย้ายออกจากเรือนปุตตะนะคะ เข้าไปสู่ในเรือนอรินะคะ ในราศีกรกฎนั่นเอง ทำให้เรื่องการงานคืบหน้าจริง แต่คุณจะต้องใช้พลังเรี่ยวแรงนะคะ ในการแก้ไขปัญหาในการติดต่อประสานงาน เพื่อที่จะผ่านอุปสรรคในเรื่องการงานที่เข้ามาให้ได้นะคะ เพราะด้วยความที่ดาวการงานโคจรอยู่ในเรือนอริแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องการงานธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะคะ มีอุปสรรคในเรื่องการงานเข้ามาที่ทำให้คุณจะต้องคอยหัวหมุนนะคะ หรือในบางคนนะคะมีศัตรูนะคะ จากการพูดการเจรจานะคะ เพราะเนื่องจากว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่จะต้องระมัดระวังคำพูดอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะดาวคำพูดเนี่ยนั่นก็คือดาวพุธนะคะ ไปกุมกันเจอกันโคจรเจอกันกับราหูนะคะ ในเรือนราศีมีนนะคะ ทำให้มีโอกาสที่จะมีการโต้แย้งมีปากเสียงทะเลาะวิวาท หรือการสื่อสารที่เข้าใจผิด ตีความหมายผิดนะคะ หรือเราพูดไปแล้วคนมองว่าคุณประชดประชันเหน็บแนม คุณพูดแล้วทำให้เขาเจ็บใจอะไรแบบนี้นะคะ มันทำให้มีโอกาสที่จะไม่เข้าใจกันทะเลาะกันเพราะเรื่องคำพูดได้นะคะ โดยจะเป็นเฉพาะเลยนะคะกับเพื่อนร่วมงานนะคะ เพราะว่าคนลัคนาราศีกุมเนี่ยมีดาวอังคารเป็นดาวการงานใช่ไหมคะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะ และมันเป็นดาวเดียวกันนะคะ กับดาวเจ้าเรือนสหชะ สหชะเนี่ยแปลว่าเพื่อนฝูงนะคะ คนรู้จักสังคมนะคะ การติดต่อประสานงานด้วย พอดาวเพื่อนฝูงสังคมการติดต่อประสานงาน ไปโคจรอยู่ในเรือนอรินะคะซึ่งที่เป็นดาวเดียวกันกับดาวการงานนะคะ มันก็เลยทำให้เรื่องการติดต่อประสานงานมีอุปสรรคด้วยนะคะ หรือมีอุปสรรคในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนร่วมงานแทงข้างหลัง เพื่อนร่วมงาน เอ่อ ใส่ร้ายป้ายสี เพื่อนร่วมงานเลื่อยขาเก้าอี้นะคะ นินทาว่าร้ายคุณนะคะ จะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ถ้าหากคุณทำงานประจำทำงานออฟฟิศนะคะ หรือถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการดีลงานการติดต่อประสานงานนะคะ มีกลโกงนะคะ ถ้าสมมติคุณไม่ได้คุยให้ละเอียดให้รอบคอบมีช่องโหว่นะคะ มันก็อาจจะมีโอกาสที่ จะถูกเอาเปรียบในภายหลังได้นะคะ ข้อตกลงสัญญาอะไรต่างๆ เอกสารสัญญาต่างๆ ต้องทำให้ละเอียดรอบคอบให้ดีค่ะ เพราะว่าดาวเอกสารสัญญานะคะ นั่นก็คือดาวพุธเนี่ยมันไปเจอกันกับราหูนะคะ ซึ่งเป็นดาวบาปประเคราะห์นะคะ แล้วมันเป็นคู่ดาวศัตรูตามที่ปริมได้บอกไปนะคะ แล้วมันไปอยู่ในเรือนการเงินกระดุมพระด้วยในราศีมีนของคนลัคนาราศีกุมแบบนี้นะคะ มันก็มีโอกาสนะคะที่จะข้อตกลงต่างๆไม่เป็นไปตามที่ได้ดีลไว้นะคะ หรืออาจจะมีข้อโต้แย้งกันได้ในเรื่องของผลประโยชน์การเงินนะคะ ถ้าหากในช่วงระยะเวลานี้ในเดือนเมษายนนะคะ เป็นเดือนที่แรงแบบนี้นะคะ ถ้าคุณต้องมีการตกลงเซ็นเอกสารสัญญาข้อผูกมัดอะไรต่างๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบเร่งนะคะ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนในช่วงเดือนนี้ค่ะการเงินของคนลัคนาราศีกุมนะคะ บอกเลยว่าหนักหน่วงค่ะ เนื่องจากว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีราหูโคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระการเงินมา ปีกว่าแล้วใกล้จะหมดสิ้นเวรกรรมหมดวิบากกรรมแล้วนะคะที่เพราะราหูกำลังจะย้ายออกในเดือนหน้าแล้วแต่ในช่วงเดือนมีนาเมษานี่แหละมันจะเป็นล็อตสุดท้ายนะคะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจในเรื่องการเงินมากๆนะคะ ราหูค้นทรัพย์แบบนี้นะคะ ยังไม่พอยังมีดาวเสาร์เข้ามาด้วยในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ดาวเสาร์ย้ายเข้ามาตามปฏิทินโหราศาสตร์นิรายนาลาฮิลีนะคะ แต่ว่าปฏิทินของสุริยญาติทั่วไปเนี่ยเขาจะย้ายเข้าในเรือนราศีมีนวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเนอะ แต่ว่าตามโหราศาสตร์ปฏิทินของปิมนะคะ ได้ย้ายเข้ามาแล้วนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีกลุ่มดาวอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ นั่นก็คือดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ สามดาวนี้นะคะ ก็โคจรอยู่ในเรือนการเงินเหมือนกัน รวมแล้วนะคะ มีดาวถึง ห้า ดวงที่โคจรอยู่ในเรือนการเงินของคนลัคนาราศีกุมนะคะ ซึ่งจริงๆมันมีกลุ่มดาวที่ดีที่ให้ความสำเร็จสมหวังโอกาสที่ดีนะคะ แต่มันก็มีกลุ่มดาวคู่กลโกง มันก็มีกลุ่มดาวของการถูก เอ่อ มีคดีความ มีการปะทะกันนะคะ หรือมีการที่จะเสียผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินนะคะ และมันก็ยังหมายถึงในเรื่องของกระเป๋าเงินรั่วกระเป๋าเงินแบนด้วยนะคะ ถังแตก เป็นกลุ่มดาวที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจทรมานใจหาเงินหมุนเงินไม่ทันได้เลยบางคนนะคะ ต้องขายทรัพย์สินนะคะ หรือบางคนนะคะ ต้องไปหยิบยืมเป็นหนี้เป็นสินเพื่อที่จะเอามาหมุนเงินนั่นเอง เป็นช่วงเวลาที่เรื่องการเงินของคุณในเดือนเมษายน ปิมมองว่าหาเงินได้เยอะแต่ใช้จ่ายเยอะกว่านะคะ มันมีภาระมันมีค่าใช้จ่ายรออยู่ข้างหน้า มันมีหนี้สินนะคะที่คุณต้องชำระต้อง ต้องรีบจ่ายนะคะ แต่เดือนนี้มันก็จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วตามที่ปริมบอกไปเนอะเพราะว่าดาวราหูที่ค้นทรัพย์อยู่ในเรือนกดุมภะของคุณเนี่ยกำลังจะย้ายออกเดือนหน้าแล้วนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะชาวลัคนาราศีกุมจะต้องระมัดระวังในเรื่องการถูกหลอกถูกโกง อย่าเอาเงินไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ ต้องคิดหน้าคิดหลัง คิดให้ดีในเรื่องการเงินนะคะ เพราะว่าเดือนนี้มันก็ยังมีเกณฑ์ที่เสียเปรียบในเรื่องการเงิน หรือมีความเครียดในเรื่องการเงินอยู่นั่นเองค่ะ มาต่อที่เรื่องความรักนะคะ คนโสดลัคนาราศีกุมนะคะ จะมีโอกาสที่คนเข้ามาได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ต้องระมัดระวังนะคะ มีโอกาสที่จะถูกหลอกให้รักนะคะ แล้วก็อยากได้ผลประโยชน์จากคุณนะคะ มองในเรื่องของเรื่องเงินทองนะคะ อยากอยากให้คุณช่วยเหลือเรื่องเงินทองนะคะ หรือนะคะเขาเป็นคนที่ไม่ได้โสดจริงๆ ส่วนคนที่ไม่โสดจ๋านะคะ มีคนคุยอยู่บ้างนะคะ ในเดือนนี้จะต้องระมัดระวังคำพูดการเจรจาการสื่อสารเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ทำให้โกรธเคืองงอนกันได้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเวลานะคะ ที่คุณจะเครียดในเรื่องการเงิน เพราะคู่ครองก็ได้นะคะ หรือถ้าหากใครนะคะ มีพื้นดวงที่ได้เงินจากคู่ครอง ในเดือนนี้ก็มีโอกาสที่คู่จะโอนเงินให้คู่ช่วยเหลือการเงินก็ได้ เพราะดาวคู่ของคุณนั่นคือดาวอาทิตย์นะคะ จะโคจรอยู่ในเรือนการเงินของคุณนะคะ ก็มีโอกาสที่เขานะคะจะโอนเงินช่วยคุณนะคะ หรือให้เพราะความรักความเป็นห่วงนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากความเสน่หาความรักค่ะ แต่นะคะมีจุดเสียเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดาวคู่ของคุณก็คือดาวอาทิตย์นะคะ ไปเจอกันกับราหู ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกัน และมีดาวพุธด้วยนะคะ แบบนี้ครบองค์ประกอบเลยในเรื่องของการมีการทะเลาะวิวาทเพราะเรื่องการเงินได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เขาเคยให้คุณแต่เขาไม่ให้คุณ เขาอาจจะนำพาหนี้สินมาทำให้คุณปวดหัวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่พื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะคะ แต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้หลายอย่าง เพราะว่าในเดือนนี้มีดาวถึงห้าดวงนะคะ โคจรอยู่ในเรือนการเงิน รวมไปถึงดาวความรักดาวคู่ครองด้วยนะคะ มันจะเป็นไปในทางดีหรือร้ายขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของคุณ แต่ปิมมองว่ามันมีโอกาสไปในทิศทางร้ายนะคะ เพราะมันมีดาวราหูซึ่งเป็นดาวบาปประเคราะห์อยู่ในเรือนการเงินนั่นเอง มันก็ย่อมจะทำให้คุณวิตกกังวลในเรื่องการเงินค่ะ แต่ปิมก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปปิมนะคะ มีโอกาสที่ดีนะคะ ในเรื่องความรักการเงินนะคะ ขอให้มีความโชคดีค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบการทำนายดวงของปริมนะคะ และต้องการรับข้อมูลข่าวสารอัปเดตนะคะ ในแต่ละเดือนในเรื่องของการโคจรของดาวนะคะ เพราะเนื่องจากว่าปฏิทินโหราศาสตร์ที่ปริมใช้เนี่ยเป็นปฏิทินนิรายนะลาฮิลีไม่เหมือนแบบทั่วไปที่เขาใช้ปฏิทินสุริยญาติเนาะทีนี้การโคจรของดาวมันจะไม่เหมือนกันกับของนักโหราศาสตร์ท่านอื่นๆด้วยนะคะ หากใครสนใจนะคะ อยากทราบข้อมูลอัปเดตนะคะ แต่ละเดือนปริมจะมีการแจ้งเตือนส่งข่าวสารนะคะ ว่าเดือนนี้ดาวเนี้ยเดินไม่ค่อยดีนะคะ หรือว่าต้องระวัง คนลัคนาราศีนู้นนี้ต้องระวังเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะปริมก็จะมีการอัปเดตนะคะในทุกเดือนเลยเดือนละครั้งสองครั้งนะคะสามครั้งว่าไปนะคะโดยคุณสามารถนะคะเข้ามาแอดไลน์เป็นเพื่อนกับปริมได้เลยนะคะทางช่องนี้เลยค่ะปริมนะคะ ดอทอวตารค่ะเป็นบ้านเขียวนะคะและทุกคนสามารถรับข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ฟรีเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะคะกดติดตามช่องของปริมนะคะแล้วก็คอมเมนต์สิ่งดีงามให้กำลังใจนะคะและและอย่าลืมส่งหัวใจนะคะคอมเมนต์เข้ามาให้ปริมเป็นกำลังใจให้ปริมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ